ถ้าอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจฟาร์มผึ้งเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง วันนี้ Sunforest จะพาไปรู้จักกับอุปกรณ์ที่เรียกว่าถังรมควันผึ้งครับ ถังรมควันผึ้งมีไว้เพื่อทำให้ผึ้งมีความสงบและลดความดุร้ายลงนั่นเองครับ หลักการในการทำงานของตัวถังนั่นก็คือ เราจะใช้เป็นกากมะพร้าวและกระดาษจุดไฟภายในตัวถังเพื่อให้เกิดควันอยู่ภายในนั่นเอง และเมื่อต้องการใช้งานเนี่ยเพียงแค่เราบีบนะครับก็จะเกิดแรงดันลมและพ่นควันออกมา และพอผึ้งนั้นได้รับรู้ถึงควันเรียบร้อยแล้ว พวกผึ้งเนี่ยโดยนิสัยของพวกมันครับ เขาจะคิดว่าเกิดไฟไหม้ป่า และเขาก็จะรีบกลับรังเพื่อไปอมน้ำหวานและอพยพออกจากรังครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยลดโอกาสในการที่เราน่ะจะโดนต่อยได้นั่นเอง ดังนั้นถังรมควันผึ้งจึงเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ขาดไปซะไม่ได้เลย แต่ว่าก็ยังมีโอกาสที่เราจะโดนต่อยอยู่ดีนะครับ ทางที่ดีเนี่ยแนะนำว่าให้ใส่อุปกรณ์สำหรับการป้องกันโดนต่อยด้วย แล้วคลิปหน้าเราจะพูดถึงอุปกรณ์ชิ้นไหนกันต่อ ก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ